หมึกปะทะกับน้ำโค้ก กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับดีนปลาแดกเลวนะครับผมนะ วันนี้ มีเมนูอะไรไม่รู้นี่ คือนี่ ปลาหมึกยักษ์เฮอว่าบ้านเราภาษาไทยเรียกนอยานอยาแบบนี้ นี่ นี่ อันนี้สองขั้นตอนต่อไปเรานี่กับ น้ำจิ้มที่เราได้ทำมา ร้านลงมาเลย สิ่งที่เราคาดไม่ได้ก็คือน้ำโค้ก เดี๋ยวป้อมเรกก่อน มา ไม่จะไม่ได้กิน นี่คือน้ำโค้ก น้ำโค้กน้ำ อืม คุณผู้ชมครับ อืม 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 แซ่บหลายพี่น้องเออกระดวกกระเดียก อืม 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 ถึงจะว่ากับ ให้เป็นนอยามึก เป็นเสือจำครับผม อือหือ ปลาหมึกปะทะกับน้ำโค้ก อิ่มมากเลยนะครับอิ่มจริงๆครับผม อืม อร่อยมากๆสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลา ขอตัว <laughs> อืม อืมอืมอืม นะครับลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ